ดงตาลแห่งนี้เคยมีอดีตคอยเตือน ทุกครั้งมาเยือนเตือนใจไม่ไหว
จักปีแล้ว
ประมาณ พ.ศ. ขอบคุณครับ ประมาณ
ไว้ถ่ายรูปสวยๆ
ประมาณ พ.ศ. 11 12 นี่
โอ้ 55 ปี
ครับผม
โอ้
คนปลูกหั้นตายแล้ว เพราะว่าคนตะไคร้เม็ดหนึ่งก็ตายแล้ว ข้อยเป็นคนขุด มันต้องสามคนปลูกถึงปลูกได้
เป็นหยังคือปลูกตอนนั้น
เอ้า
คิดจังใดคือได้ปลูกต้นตาล
เจ้าของเพิ่นอยู่ เพิ่นมาตั้งแต่หาดสะแก กับปราจีนบุรี เพิ่นเลยเอาพันธุ์มาจากกันจันทคาม แล้วเพิ่นก็เอามาปลูก เพิ่นสิใช้รถโดยสารมา แต่ก่อนมีรถโดยสารประจำทาง
หวังปลูกไว้เฮ็ดหยัง
เพิ่นว่าปลูกไว้ให้นกให้หนูขึ้น แล้วก็ไว้ให้คนเบิ่ง
ไว้กินนำ
ไว้กินนำ เพราะว่าอันคนปลูกบ่ทันได้กิน เพิ่นก็เกษียณเวลาก่อน
ครับ สำคัญ
ดีอยู่ครับ ดีอยู่ครับ เพราะว่าอันถามผู้ใดมายามมื้อเช้ายามมื้อแลง ผมมันขี่เอางัวออกมาเลี้ยง ก็มาถ่ายรูปนำพวกเขาปั่นจักรยานครับ
มองตาลลิบลิ่วเป็นทิวแถวโค้งตามชายทะเล หัวใจว้าเหว่เปล่าเปลี่ยวฤทัย วอนฝากสายลมให้น้องกลับมา พี่ยังพร่ำหาขวัญใจ คอยทรามวัยอยู่ที่ดงตาล